ผมได้พบทั้ง6รายแล้วนะครับนั่งรออยู่ข้างบนครับแล้วก็ เราได้แจ้งคำสั่งฟ้องทั้ง6รายนะครับให้ทราบแล้วก็กำลัง นำตัวไป ฟ้องต่อไปครับ
ฟ้องทุกข้อหาไหมครับ
ทุกข้อหาครับที่เราได้แจ้งข้อหาไว้นะครับก็คงเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ทุกคน ถ้าถูกต้องคดีอย่างนี้ย่อมมีความไม่สบายใจ นะเพราะฉะนั้นผมว่าคดีที่เกิดขึ้นอย่างนี้น่าจะเป็นตัวอย่างกับสังคมที่ต่อไปนะครับใครก็ตามที่เราจะต้องประกอบอาชีพแล้วเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ก็คงต้องมีความระมัดระวังแล้วก็รอบคอบที่เราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปร่วมสนับสนุนหรืออาจจะเป็นตัวการร่วมเพราะวันนี้สังคมเราเทคโนโลยีเราเปลี่ยนไปเยอะนะครับคงจะเห็นว่าอย่างชั้นต้นเนี่ยหลอกลวงฉ้อโกงอื่นๆมีบัญชีม้ามากมายที่กำลังตามจับกันอยู่นะครับ ก็คิดว่า ข่าวก็คงจะเป็นกรณีศึกษาว่า ไม่ควรที่จะเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรที่เสี่ยงนะครับ
ยังเป็นประเด็นที่หลายคนนะคะให้ความสนใจค่ะหลังจากเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาศาลอนุญาตให้เลื่อนนัดหมายใบเตยสุธีวันกุญชรและก็ดีเจแมนพัฒนพลกุญชรนะคะภายหลังยื่นคำร้องเนื่องจากเหตุผลทางสุขภาพนะคะตามที่ TOP DARA ได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะล่าสุดวันนี้นะคะ 9 พฤษภาคม 2566 ที่สำนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกนะคะพนักงานอัยการนัดฟังคำสั่งคดีดีเจแมนพัฒนพลกุญชรและก็ใบเตยสุธีวันกุญชรนักร้องสาวชื่อดังนะคะรวมทั้งผู้ต้องหากับพวกรวม 6 คนฐานร่วมกันฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ในเวลา 9:30 น.ค่ะก่อนเข้าฟังคำสั่งนะคะด้านดีเจแมนกล่าวว่าตอนนี้ต้องรอดูว่าอัยการเนี่ยจะมีคำสั่งใดยังไม่มีอะไรคืบหน้ากำลังรอคุณแม่มาถามว่าพร้อมประกันตัวไหมก็ต้องลองสู้วันนี้ยังไม่รู้ว่าคำสั่งคืออะไรสำหรับหลักทรัพย์ประกันตัวนั้นยังไม่ได้เตรียมไว้ยังต้องรอให้แม่มาทั้งนี้ตนก็คงไม่เลื่อนนัดฟังคำสั่งอีกแล้วขณะที่ใบเตยสุธีวันนะคะก็มีสีหน้าเคร่งเครียดค่ะและก็ปฏิเสธไม่ตอบคำถามใดกับสื่อมวลชนและก็ตามที่สำนักงานคดีพิเศษนะคะสำนักงานอัยการสูงสุดได้นัดผู้ต้องหาอันประกอบไปด้วยดีเจแมนพัฒนพลผู้ต้องหาที่ 1 ใบเตยสุธีวันผู้ต้องหาที่ 2 นายฉัตรชัยนะคะผู้ต้องหาที่ 5 นายทีภัสกรผู้ต้องหาที่ 7 นายสุรนาคผู้ต้องหาที่ 8 และก็นายอนุวัฒน์ผู้ต้องหาที่ 12 มาเพื่อทราบนัดและก็ฟังคำสั่งของพนักงานอัยการในคดีพิเศษที่ 273/2565 ของกรมสอบสวนคดีพิเศษในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จโดยแสดงข้ออันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงอันควรบอกให้แจ้งโดยประกาศแพร่ข่าวด้วยสื่อออนไลน์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตอันเป็นความผิดตามราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพุทธศักราช 2527 ในวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาล่าสุดด้านโกศลวัฒน์นะคะอินทุจันยง รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าสำหรับสำนวนคดีนี้นะคะเราเหลือผู้ต้องหาอยู่ทั้งหมด 6 ราย และได้มาฟังคำสั่งทั้ง 6 รายแล้ว ทางคณะทำงานได้สรุปข้อมูล เสนออธิบดีอัยการ และได้แจ้งคำสั่งฟ้องกับผู้ต้องหาในวันนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะพาผู้ต้องหาทั้ง 6 ราย ไปยื่นฟ้องต่อศาลซึ่งแต่งคำสั่งฟ้องทุกข้อหาด้วยเหตุผลที่หลักฐานพอฟ้อง ทางจำเลยก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีต่อไป ทางผู้ต้องหาไม่ได้ซักถามเหตุผลในการฟ้องอะไร แค่รับทราบข้อคำสั่ง ส่วนสีหน้าแววตาของเขาก็ต้องปกติของทุกคนที่ถูกต้องคดีขนาดนี้ ก็คงจะไม่สบายใจอยู่แล้ว คดีนี้น่าจะเป็นตัวอย่างให้กับสังคมได้ ทางคณะทำงานที่มองเห็นว่าหลักฐานพอฟ้องก็ต้องทำหน้าที่ไป ในส่วนเรื่องของการประกันตัวในชั้นต้นก็คงไม่มีอะไร ตอนนี้ก็นำคำสั่งฟ้องไปยื่น และในส่วนของสำนักงานอัยการปกติศาลก็จะถามว่าจะคัดค้านการประกันตัวหรือไม่ ซึ่งคณะทำงานนะคะกำลังพิจารณากันอยู่ บอกพยานหลักฐานต่างๆ คล้ายๆกับคดีของพิงกี้สาวิกา ส่วนชะตาจะเหมือนกันไหมตนว่าอาจจะแตกต่างกันในรายละเอียด คงจะต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาลต่อไป
ครับสำหรับสำนวนคดีนี้นะครับ วันนี้เราเหลือผู้ต้องหาอยู่ทั้งหมด 6 รายนะครับ ซึ่งวันนี้ได้มาฟังคำสั่งทั้ง 6 รายแล้วนะครับ ทางคณะทำงานนะครับ ได้ สรุปข้อมูลนะครับ เสนออธิบดีอัยการคดีพิเศษนะครับ แล้วก็ได้แจ้งคำสั่งฟ้อง กับผู้ต้องหาในวันนี้ที่มาทั้ง 6 รายนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำผู้ต้องหาทั้ง 6 รายที่มาในวันนี้นะครับ ไปยื่นฟ้องต่อศาลครับ
ทั้ง6รายนี้วันนี้เดินทางมาที่อัยการเรียบร้อยหมดทุกคนไหมครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้พบทั้ง 6 รายแล้วนะครับนั่งรออยู่ข้างบนครับ แล้วก็ เราได้แจ้งคำสั่งฟ้องทั้ง 6 รายนะครับ ให้ทราบ แล้วก็กำลัง นำตัวไป ฟ้องต่อไปครับ
ฟ้องทุกข้อหาไหมครับ
ทุกข้อหาครับที่เราได้แจ้งข้อหาไว้นะครับ
เหตุผลข้อหาเหตุผลในการฟ้องมีอะไรบ้างครับท่าน
ก็คือพยานหลักฐาน พอฟ้องนะครับ แต่อย่างไรก็ตามจำเลยเนี่ยถ้าเมื่อถูกฟ้องแล้วนะครับศาลรับฟ้องแล้วเป็นจำเลยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีตามกฎหมายได้ต่อไปครับ
ท่านฮะทางจำเลยวันนี้ทางผู้ต้องหาได้มีการซักถามเรื่องของเหตุผลในการฟ้องของอัยการบ้างไหมครับ
ไม่ เมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้มีการซักถามอะไรนะครับเขาก็รับทราบ ข้อคำสั่งนะครับ ที่คณะทำงานกับผู้บัญชาได้ตรวจแล้วนะครับ ได้รับทราบคำสั่งแล้วครับ
ในส่วนของแดเนียลยังที่
สีหน้าแววตาเป็นไงบ้างฮะ ของจำเลย
ก็คงเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ที่ทุกคน ถ้าถูกต้องคดีอย่างนี้ย่อมมีความไม่สบายใจ นะเพราะฉะนั้นผมว่าคดีที่เกิดขึ้นอย่างนี้น่าจะเป็นตัวอย่างกับสังคมที่ต่อไปนะครับ ใครก็ตามที่เราจะต้องประกอบอาชีพและเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย ก็คงต้องมีความระมัดระวัง แล้วก็รอบคอบที่เราจะไม่เข้าไป ไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปร่วมสนับสนุน หรืออาจจะเป็นตัวการร่วม เพราะวันนี้สังคมเราเทคโนโลยีเราเปลี่ยนไปเยอะนะครับ คงจะเห็นว่าอย่างชั้นต้นเนี่ยหลอกลวงฉ้อโกงอื่นๆ มีบัญชีม้ามากมายที่กำลังตามจับกันอยู่นะครับ ก็คิดว่า ข่าวก็คงจะเป็นกรณีศึกษาว่า ไม่ควรที่จะเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรที่เสี่ยงนะครับ หลายๆคนเนี่ยสั่งสมชื่อเสียงมานะครับ ถ้าเกิดพลาดก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดี เพราะกระบวนการยุติธรรมนั้นน่ะพนักงานสอบสวนนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการเรามองเหมือนกันว่าถ้าพยานหลักฐานพอฟ้อง เราก็ต้องทำหน้าที่ฟ้องไปครับ
ท่านครับในการนำตัวผู้ต้องหาส่งฟ้องต่อศาลวันนี้อัยการได้แนบคำสั่งส่งฟ้องเรื่องของการประกันไม่ประกันตัวต่อศาลหรือว่ามีแนวคิดอะไรต่อศาลไปด้วยไหมฮะ
ในชั้นต้นก็คงยังไม่มีอะไรนะครับ ก็นำสำนวน นะครับนำคำฟ้องไปยื่นครับ
ไม่ทราบว่าในชั้นอัยการมีอำนาจเหนือพนักงานสอบสวนในการที่จะคัดค้านการประกันตัวด้วยไหมครับ
ทูตปกติแล้วบางทีศาลก็จะถามมาครับว่าอัยการจะคัดค้านหรือไม่นะครับ
อัยการค้านไหมฮะ
เดี๋ยวคณะทำงานเขาจะพิจารณากันอยู่ครับ
จะส่งฟ้องศาลตอนกี่โมงครับท่านวันนี้
คิดว่าสักครู่นี้ครับ กำลังดำเนินการอยู่ครับ
ท่านครับคดีของคุณใบเตยคุณดีเจแมนพยานหลักฐานทุกอย่างเหมือนกับ2ล็อตแรกคดีคุณพิงกี้แล้วก็ผู้ต้องหาล็อต2ด้วยไหมฮะทุกอย่างคล้ายกันเลยไหมฮะ
คล้ายๆกันครับทำนองเดียวกันนะครับ
แสดงว่าชะตาของทั้งสองนับจากนาทีนี้ไปก็น่าจะรูปเดียวกับผู้ต้องหาใน2ล็อตแรกไหมครับ
ก็อาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับ อย่างไรก็ตามก็คงต้องให้เป็นดุลพินิจที่ศาลท่านจะพิจารณาต่อไปครับ
ของเดลิวยังเนี่ยที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้คือสั่งฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้ต้องมาที่ศาลด้วยไหมครับ ที่ถูกคุมขังอยู่ไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับแยกกันครับ ครับงั้นก็คงเดี๋ยวเรามีข่าวแจกให้นะครับเผื่อท่านไหนมีก็จะได้ดูแล้วก็ท่านไหนต้องการ เนื้อข่าว เดี๋ยวติดต่อประชาสัมพันธ์ที่เขาจะเป็นไฟล์ส่งให้นะครับ จะได้สะดวกกับการทำข่าวครับ
และขนาดนี้นะคะก็รอศาลตัดสินว่าจะสามารถประกันตัวใบเตยดีเจแมนออกมาสู้คดีได้หรือไม่ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ